อ่ะที่หนึ่งเลย
กูมั่ว
พูดเยอะ
โอ้โห
กินข้าวอยู่
เฮ้ย food drink ticket lunch cafe อ่ะแต่หลอก
เอ ที เอ็ม
ในเรื่องเจมส์บอนด์ กูเลือกเลยอังกฤษ <laughs> อังกฤษอยู่ไหน
<chuckles> มันภาษาอังกฤษเหรอวะ
อ๋อนี่
<chuckles>
ใช่น่าจะเป็น Araiwa
เฮ้ยโซน อี ยู แน่นอนแน่นอนอันเนี้ย
เนี่ยหนังเรื่องเจมส์บอนด์เนี่ยที่เขาแสดงเนี่ย
อ่า เยอรมันไป
น่าจะฮอลแลนด์อ่ะ มีทางอย่างเงี้ย นั่นไง
นี่
มั่ว
ใช่ด้วย
ไง
กูกูกูกิ่งดอง
โหเนเธอร์แลนด์
นี่อ่ะ
เมื่อกี้
ไอ้เฮ้ย
กูนี่
โอ้โหที่นี่
Araiwa เนี่ย
ที่กำกำแพงเมืองจีนไอ้สัตว์
มึงให้กูดูเลยเนี่ย <laughs> แม่งมีแต่ป่า
มันมันมีคนแอบมองอ่ะ impostor อ่ะเห็นไหม
เฮ้ย
ยากว่ะ
ไอ้ตึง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 
มั่ว กูกูก็มั่วเหมือนเดิมอะ
ไม่ต้องตอบอ่ะต้องตอบอ่ะ
กูไปไก่ย่างเลยแล้วกันนะครับ
อ่ะ
เคนทักกี้
โอ้โหโคตรไกล
เอาแล้วใกล้ด้วย
โอ้โห
เฮ้ยตัวอยู่ใกล้มาก
เย้
เดาไอ้เหี้ยกูเห็นเคนทักกี้กูเลยมา
โอ้โหโรม
อ่ะกูไกลกู
เอ้ยเฮียแล้วเมื่อกี้กูถูกเฉยเลยกูมั่ว
ไอ้เหี้ย มันเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้มันอยู่ที่ไหนวะ
เออกูก็ไม่รู้อ่ะอันนี้
ไอ้นี่ไอ้นี่ อ่าจีน
ไอ้เหี้ย
เหี้ยไอ้เหี้ย
มัน
ตอบแบบอิตาลีโรมาเลยเสือไปจีน ที่ไหนวะเหี้ยจำไม่ได้ตอบไป
เออแล้วเมื่อกี้กูตอบ Araiwa เมื่อกี้กูตอบสเปน เอ้าอันนี้โรมโรมอยู่นี่เหรอ
อืม ใกล้นะ
โรมอยู่นี่เหรอ โอ้โห
อะไรอ่ะ
คุย
Red Dead
มุ
อ่า
Redemption
รู้แล้ว
Red Dead Redemption
รู้ว่าตรงไหนแต่หาก่อนแล้วกัน
มุอาย
เออ
เออพาทิต
พอร์ตแลนด์โอเรกอน
จริงปะ
ไม่จริง
ไอ้เหี้ยโอเรกอนมึงอยู่ไหน
ตอนนี้ปะวะ
แกรนด์แคนยอนไป
โอ้ยเกสสิเดี๋ยวไอ้สัตว์ <laughs> แม่งกด
หมดแล้ว
สี่วิสุดท้ายมั่วแม่งนะ
เอ้า
เอา
ก็ไม่
อุ้ยโอ้โห
United States
ไกลแค่ต่างกัน
แกรนด์แคนยอนแต่ไอ้มึงไปไหนอ่ะ
กูกำลังจะเลือก เออกูไปไหนไม่รู้อะกูหาไม่เจอ
มึงบอกแกรนด์แคนยอนแล้วมึงไปไหนอ่ะ
เฮ้ยโอ้โ
เฮ้ย
โอ้โ
ห
เฮ้ย
หจีนไอ้เหี้ย
เอ่อไอ้นี่แน่นอนบราซิล
เฮ้ยลึก <chuckles>
มันต้อง
ส่วนไหมครับ
จีนเกาหลีญี่ปุ่น
เกาหลีด้วยวะ
เดี๋ยวก่อน
แต่ประเด็นเออเกาหลีปะวะไม่ดีจีนนี่มันอยู่ในหนังจีนเนี่ยเรื่องเนี้ย
เกาหลี
<chuckles>
เฮ้ยมันจะหลอกก็ได้
แต่มันผ่านอยู่
อาจจะไทยนะ
งงงงงี้ไง <laughs>
<laughs>
เอ้ยหรือว่าเกาหลีวะไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้สัสกูเชื่อลี
ไอ้ตอนนี้ยังอยู่ออสเตรเลียอย่างฮาโอเค
เกาหลี
กูเชื่อกูกูเชื่อกูเชื่อกูไปด้วย
เอ้า
น่ารัก
นี่
ลี
เห็นไหม
ไงนี่ไง
เฮ้ย
เอ้าลี
เห็นไหม
มีใครแม่น
ก็ ความมีอะไรอีกวะ
เมืองหลวงไหมล่ะนี่เลยจัดให้
กรุง <chuckles> นอกจากกรุงเทพแล้วโตเกียวก็ไปดูเลย
เฮ้ยโอ้โหอันนี้อันนี้คือเมืองหลวงอะเนี่ยเมืองหลวงเหี้ย
เมืองหลวงมี
มึงรู้
เมืองหลวงไหนวะเนี่ย ไหนว่าเมืองหลวงวะ
มึง ชนบทมึงเลือกทีคือมึงเลือกถูกนะ
กูน่าตรงนี้อะ
เหี้ย
ไม่เลยรอบๆไปเป็นป่า
เจแปนแม่งอะไรเหี้ย
มั่วเลยคาทัส
กูไม่รู้
มั่วเลย
คาซัคสถานเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะชี้ไปไหนอะ
ประเทศอะไรอ่ะ
เอ้า
ฟิจิ
ประประเทศ Araiwa เอ้ย
ฟิจิ ฟิจิเหี้ย Araiwa
ประเทศฟิจิ
มันมี
มันมันมีประเทศยี่นี่อยู่ในโลกด้วยเหรอวะ
มันมีเกาะแต่ด้วยวะไอ้เหี้ย เฮ้ยเซาท์แอฟริกาไปทางนู้นโอเค
เฮ้ย
อ๋อ เซาท์แอฟริกาไอ้เหี้ย
ซอยแอฟริกาไปทางนู้น
<laughs>
ซอยแอฟริกาไปทางนู้นได้เลย
แต่ทางนี้ทางนี้คือ Araiwa
เอ้ยแอฟริกาอยู่ไหนวะ
ชนะ
กูตอบแม่งโคลอมเบียไอ้เหี้ย
ใคร ใครมาจะถอนไปเหี้ย
เอา
โอ
ไอตูน้
หาไม่เจอโอ้โหหนึ่งแต้ม
ไอ้เหี้ย
ไม่ดูด
หาหาไม่เจอแบบ
เฮ้ยไอ้เมืองหลวงประเทศไหนอยู่
เดี๋ยวเมือง
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงรู้ มึงมึงรู้ ไอ้สัสโคตรผู้คนมากมาย
มึงบอกมึงอยู่ในยิมไหม
ไอ้เมืองหลวงประเทศ Araiwa เนี่ย
เมืองหลวงมึงอยู่ในยิมเหรอ
กูกู
ตอบไทยแม่งเลยนะ
กูตอบตรงกลางโลกเลย
ไอ้เหี้ยแต่ว่าดัมเบลเป็นไอ้นี่นะเออ
ยืนแฟนตาซี
เอ้าเอาเหี้ยตูนิเซีย
กัปตันอเมริกา
โอ้ยโอ้ยมาดิเหี้ยกูอะฉลาดไอ้เหี้ยกูดิ
เอ้ย ใครตอบได้ใครจะตอบได้วะไอ้สัตว์ต้องพูดอย่างนี้วะไอ้เหี้ยในคลิปไอ้สัสเมืองหลวง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเปิดมาอยู่ในยิมนี่คือเมืองหลวงครับ
โอ้โห แบบนี้มีไม่กี่ที่ครับบอกเลยขออนุญาต
ไอ้
ไอ้เหี้ยมิงกะ
ตอบครับ
ดูจากการจะ มัน
มิงกะลาบามันอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
ไม่พูดเยอะขออนุญาตตอบ
เอ้า
อืม
เอ้าไกลสุดว่ะ
โอ้ยเหี้ย
เอ้า
มิงกะลาบา
เซเนกัล
ไม่ใช่ไม่ใช่มีกระบะเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
เหรอ
มันมันประเทศ Araiwa ตะกี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
พูด
เซเนกัล
พูดที่เหี้ย
โอ้โห โดนหลอกเฮ้ย
โอ้โหอันเนี้ย
โอ้โหย
เฮ้ย
อันนี้น่าจะของจริง
ภาษาอย่างนี้
ไอ้เชี่ย
มีไม่กี่
เนี่ยของ
เมื่อกี้มัน
ที่ครับ
จริง
สถานที่เลยนะเมื่อกี้มันยังไปนู่นเลย
อย่างน้อยก็ยังดีกว่าในยิม
เออเรื่องดีกว่ายิมวะ
<laughs>
อย่าเมืองหลวง
บอกไปใครเสื้อเมืองรองผมคือยิม
เมืองหลวง
เอ้าไปนู่นอีกแล้ว
เฮ้ย กู
เอ้าไอ้เยี่ยม
เอ้ย
เหี้ย
มันอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย
เมื่อกี้ไม่อยู่ที่เดียวกับไอ้ยิมเลย
เฮ้ยอันดับสามน้อง
มันก็อยู่ข้างๆกูแหละไอ้เหี้ยไม่ไปไหนหรอก
กูหนักกว่ามึงอีก
เสียดายไม่อัดคลิปไว้ เหี้ยเมืองหลวง
เหี้ยดัมเบลเด่นๆ
ไป
เสร็จ
โอ้โหเนี่ยแหละที่เสียงช้างที่
โอ้โหย ไทยแน่นอน
ยากจัดเลยเหี้ยไอ้เหี้ย
กัมพูชา
ไอ้กำแพงเมืองจีน <chuckles> มันอยู่ส่วนไหนของประเทศจีนวะ
โอ้
อาจจะมองโกเลียก็ได้
อย่าจงกลัวเลย
เชี่ยมันอยู่ไหนวะ
เออประมาณนี้กัน
นี่แล้วกัน
ทำไมกูตอบเกสแล้วมัน
เอาเชี่ยแล้วกู <chuckles> เออกูมั่ว
เฮ้ยไอ้เชี่ยกูยังห่างจากคนอื่นอีกเหรอ
เฮ้ย
<laughs> อันดับสี่
<laughs> ผ้า
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยโอ้โห รู้เลย
โอ้โหเหี้ยที่ไหนวะ
เหี้ย
อย่าเห็นบ่อยกัปตันอเมริกา
วอลสตรีท
เออช็อตกัปตันอเมริกาเลยเนี่ยไทยแลนด์เนี่ย
วอลสตรีท
<laughs>
ไอ้เหี้ยแล้วนิวยอร์กมันอยู่ไหนวะ
กูชนะละชนะละ เอ้ยมันจะมีคนใกล้กว่ากูอีกเหรอวะ
กูหานิวยอร์กไม่เจอ
แม่งโอ้โหแม่งโป โปปะเนี่ยเฮ้ย Araiwa เนี่ย โอ้ยแจสด้าครับแจสด้าแจสด้าประเทศอะไรครับเฮ้ย
โอ้โห
โห
โอ้อันนี้ยากว่ะ
แบงค์เปเกา
มองไม่เห็นเลย
เออคนอย่างนี้บ้านอย่างนี้
โซนยุโรปกูแน่นอนกูว่าโซนยุโรป
ใช่ปะวะ
ใช่ครับโซนยุโรปแน่นอน
หน้าตายุโรปชัดๆแต่ไม่รู้ที่ไหนของยุโรป
ขออนุญาตตอบครับ
กูมั่วจัดเลย
โปแลนด์วะ
อุ้ยพี่แม็กมาไง
เฮ้ย
กระดกแว่น
เฮ้ยแอดอิตาเลียน
<chuckles>
ฮะตอบแล้วเหรอเออแล้วจองค้างอ๋อมาละเฮ้ย อาร์ค
แต่สะพานมันไม่ใช่อิตาเลียนเปล่าวะ
อาร์คอิสตาเลียนโอ้ย
มันเหมือนไอ้นี่มากกว่าเว้ย
มันไม่แค่ร้านแบบร้านอิตาเลียนมาเปิดที่อื่นเปล่า
อืมแผนสูงนี่หว่าไม่มีทางหรอก ที่จะเป็น
สะพานลอนดอนเปล่าวะใช่ไหม
ประ ที่จะเป็นประเทศอื่นอะ
ว่าแล้ว
กูว่าอะไรเหี้ยลอนดอน
เฮ้ยเอาโหโดนหลอก
สะพานลอนดอนเปล่าวะไอ้เหี้ย
<laughs> แล้ว
กูเห็นหอนาฬิกาบิ๊กเบน
โอ้น้องทราบไปไกลแล้ว
เฮ้ยนี่สาวดังเดี๋ยวพี่จริง
นี่
ไอ้
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โหเป็นต้นหนังกระจู
อยู่ไหนไอ้เหี้ยนี่ที่ไหนเนี่ยแอฟริกาไป
มีไม่กี่ที่อะ
คนไทย
แอฟริกาอยู่แล้วแอนตาร์กติกาไป แถวนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยแต่ไม่ใช่เป็นเม็กซิโกนะไอ้สัส
เอเชีย
มันมีชนเผ่าอ่ะเม็กซิโกนะ
มาดากัสการ์เปล่า
แอฟริกาแหละ โอ้โห
เออเรียวมาดากัส
อ้าวเหี้ยกูว่าแล้วมาดากัสการ์ไอ้สัสแต่กูไม่ได้ตอบ
มาดากัสการ์ไอ้เหี้ย
<laughs>
เหี้ยมาดากัสการ์เฉย โอ้
อุ้ยเฮียรถ
เอาให้กูดู
เฮ้ยสามหกศูนย์ เอส เอ หมายความว่าไงวะมึงว่าคนถ่ายแบบเขากำลังโดนชนด้วยวะ เฮ้ยแต่ภาษาอย่างเงี้ยมันมีไม่กี่ทีหรอกเว้ยไป
อยู่ไหนวะ แม่งเดี๋ยวแม่งไปประเทศเมื่อกี้อีกรอบเนี่ยนั่น
โอ้โห
ดูไบเหี้ย
ดูไบเออใช่ทำไมไม่ใช่ตอบดูไบวะ
ไทย
รถยังหรูเลยเหี้ย
ไม่พวกไอ้พวกเอาแม่งมาจากทีมบอลทั้งนั้นเลย
โดนแน่เขาวหน้าอุ้ย
โอ้โห
โอ้
คุ้ม
โห เอ้าธงไทย
ไทย
เฮ้ย
จริงปะ
ธงไทย
เฮ้ยธงไทย เหี้ยประเทศไทย
เอ้ยเรือประมงเรือประมงคนไทยใช่ไหม
มีหิมะด้วยเนี่ยไทยแน่นอนอ่ะ
เดี๋ยวกูจะเลือกไหนดิ
โอ้โห
ไทย
ที่ไหนวะน่ะ
เปลี่ยน map ครับเปลี่ยน map อันนี้ใครดูบอลน่าจะได้เปรียบ
เฮ้ยน้องทรายดูนี่บูล็อกอะน่าจะได้เปรียบ
เฮ้ยไม่ไม่น่าเกี่ยวนะ
<laughs>
โอ้โห
อืมกูมั่วเลยอะกูอะ
แต่กูรู้ว่าสีชมพูเนี่ยโอ้โห
บี
บีวี
เฮ้ย
ดี บี วี
บีบีบีทีมเหี้ย
บีบีบี
Araiwa
มีไม่มีไม่กี่ทีครับ
อ๋ออันนี้รู้ละ
เฮ้ยเหี้ยรู้กันหมดเลยทำไมกูไม่รู้เรื่องเลย
กูชอบ กูชอบเวลาบอก มีไม่กี่ที่ครับไม่เหมือนรู้อะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยที่ไหนวะ
ที่ไหน
ไทย
คือตอบแม่งคือไทยอืม
มันคือดอร์ทมูลด์นะเยอรมันดอร์ทมูลด์
<laughs>
จริงจริงจริงกูตอบไทยไปแล้ว
โอ้ย
ทีมไม่อยู่นู่น เบลเยียมอ่ะเออบีบี ทีมสีสีนี้เชลซีสัตว์
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่เชลซีนี่หว่า
อ่ะอาจจะเป็นแมนซีก็ได้นะ
แมนซีไอ้เหี้ย
ก็แต่แมนซีมันประเทศอะไรวะ
ซีมันอยู่ประเทศ Araiwa ไอ้เหี้ย
ใช่ เนี่ยแม่งจะเป็นโคน
ต่อสเปน
อุ้ย
ที่อะ
โอ้โหแมนเชสเตอร์ไม่เห็น
เที่ยแม่งโคนที่อะครับ
รู้แต่ประเทศแต่ไม่รู้สถานที่ไอ้เหี้ยโอ้โหสีแดงก่ำมาขนาดนี้
โอ้โห
โอ้โห
สแตมฟอร์ดบริดจ์
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ชัดเจน
เหี้ย
เมืองเมืองเดิมเลยอะ
โคตรเด่นเลยสัส ไอ้เหี้ยแมนเชสเตอร์มันอยู่ไหนวะ
กูเอาตรงกลางเลยอะ
โอ้ กูหาไม่เจอแหละไอ้สัส
เอาโอทัฟฟอร์ด ที่หนึ่งเว้ย
เหี้ยที่สอง
เฮ้ยกูที่หนึ่ง
เฮ้ย
เล็บ
หนึ่งอะ
เฮ้ย หนึ่งจริง
เฮียไทยแลนด์
เหี้ย
เฮีย map อะไรเนี่ย Skibidi Ohio The Ultimate Map โอ้โห
แม่ง
ถ่ายจากเสาอากาศด้วย ทุ่งสวรรณาชัดเจนครับผม ไปเซาท์แอฟริกา
เอ้าญี่ปุ่น
พ่อมึงตาย
โอ้โห มันมีอะไรในญี่ปุ่นด้วยเหรอตรงเนี้ย
ไอ้เจแปนได้ไงวะ ไอ้
ไอ้เหี้ยมันเจแปนได้ไงวะไอ้เหี้ยรูปแม่งโคตรยุโรป
ไม่รู้
ไทย
เลย
เหี้ยหลอก
ตายมาโดอยู่เมโวและไอ้แฝดสามนี่มันอะไรเนี่ย
แล้วมีไทย
แปดเหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนาโตะ
ไม่ใช่แค่สาม
เหี้ยแยกล่างไอ้สัส
ไม่ใช่แค่สาม
เฮ้ยสี่ห้าหก
ไอ้เหี้ย
<laughs>
นี่จริงแกมีบ้างแล้วแต่แกโหลดไม่ครบไอ้เหี้ยแกมีขากับแขนอยู่
เหี้ยเจแปดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกน้อง
<laughs>
กดแม่งกลางสหรัฐเลยนี่แน่
เฮ้ยที่ไหนวะเนี่ยเอ่อกลางหาดไปครับ
เอ้า ไปไหนนะ
เอ้าเนี่ย
เฮ้ยนิวยอร์กเฮ้ยมีชายเก่งอย่างวะ
โอ้โหกูมัวเก่งกันเรื่องพวกนี้
ที่หนึ่ง
<chuckles> และที่นี่คือ
ลานมหาราชาโจรสลัด
เนี่ย
เฮ้ยให้ลกเท้าเหรอให้ลกเท้าไว้อะไหนวะ
ไอ้เหี้ย อะไรที่อ่อนแอที่สุดเหรอ
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยอยู่โรมอีกเหรอ
เฮ้ย โรม
กูกูเจอ
เอียสิงเลย
กูเจอเมืองแบบนี้กูเจอสิ่งแม่งแต่โลมไอ้สัส
อย่างน้อยก็ที่หนึ่ง
เฮ้ยรับสีแล้วเออมาดิเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหนี่มันยูริชัดเจน
ไม่รู้เลยตรงไหน
เหี้ยไม่รู้เลย เทพีหีรีภาพน่ะ
บาซ่าเฮ้ยบราซิลบราซิล
จริง
เหี้ยนิวยอร์กกูเลยวะหาไม่เจอ
โอ้ย
เฮ้ยเหี้ยกูหาเทพีเสรีภาพไม่
ไอ้
โอ้ยอยู่ตรงนู้นไอ้
เจอไอ้สัส
โอ้ยจะอยู่กลางเมืองเลย
และกูใกล้ไง
ไอ้เหี้ย
มาดีมาดีที่หนึ่งเหรอครับ
กู กูนั่งหานิวยอร์กกูนั่งหานิวยอร์กอยู่ยี่สิบยี่สิบปีอะหาไม่เจอ
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยอาร์
เฮ้ย
โอ้โห
บราซิล
นี่มัน
บราซิลเหี้ย
Jesus เหี้ย Jesus
ไอ้จีฉันอยู่ที่ไหนวะ
ไอ้นี่ปะวะเออ
เรื่องลีโอไอ้เหี้ยลีโอ
ใช่วะ เสาลูอิสเนี่ย
มันอยู่ไหนวะไอ้ที่มึงพูดอะ ติ๊กแม่งตรงนี้ไม่รู้ที่ไหน
เป็นหลุย
โอ้ยไม่ถูกไอ้
โอ้ยอยู่ข้างล่างนู่นเจริโค
สิงเลย
โอ้โหไม่ใช่เสาลูอิสเหรอวะ
แบบนี้แก้ตัวครับจังหวะนี้
โอ้โห
อืม
กูเห็นกูรู้เลย
อะไรวะเนี่ย
ใต้ไข่ใครน่ะ
มึงเห็นเหมือนกูใช่ไหมตุ
เออเต็ม
เฮ้ย
ๆ เลยแหละ
มันอยู่ตรงไหนวะไอ้นั่นอะ
ชัดเจน
ไอ้รถไอ้รถคันนั้นมันจะอยู่ตรงไหนวะ
<laughs> ไม่บอก
<chuckles> กูคือกูเห็นรถอะแต่กูไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอะ
ยังแม่งแบบจีสุด
ตอบมาตรงเนี้ย
ถูกปะวะเอาถูกด้วยไอ้เหี้ย
อ๋อ กูอยู่กลางแม่น้ำเลยแหละตาเนี้ย
ใครมันตอบในน้
ปุ๊บ
ดูไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย
อา โอ้ ตึกนี้ ตึก Araiwa
เฮ้ย
ตึกอะไร
ใบหยกไง
อะไรอะ
ำดีน
ดีแอนด์เดลต้า
ดีนเดลต้า
คาเฟ ดูจาก เออ โอ้โฮจังหวะนี้
ไม่รู้ กูดูจากอันนี้แล้วกูตอบไปที่นี่เลยแล้วกัน
สิงคโปร์ครับ สิงคโปร์
เออกูรู้สิงคโปร์สิงคโปร์อยู่ไหนวะทำไมกูหาตรงแถบแถบเอเชียไม่เจอวะ
เรียกว่าสิงคโปร์
กูว่าไม่ใช่
ไม่สิงคโปร์ก็อินโด ออสเตรเลียแหละ
ไอ้เหี้ยนั่นอยู่ไหนวะไอ้สัตว์มึง
ตอบแม่งอินเดีย
ประเทศเหี้ยนั่นอ่ะกูหาเหี้ยไม่เหี้ยนั่นไม่เจอโอ้โหมัน
โอ้โห
อาอาหรับเอมิเรตส์
กูรู้อยู่แล้วมันดูไบอ่ะกูหามันไม่เจออ่ะไอ้เหี้ย
เออเออกูก็รู้เป็นดูไบด้วยแต่กูหาไม่เจอกูตอบอินเดีย
กูเห็นตึกกูเห็นตึกทองเมื่อกี้กูรู้เลยว่าแม่งต้อง
ตัวเรียน
ดูเปล่า
ดูไบแน่ๆ
กูหาไม่เจอ
ไอ้สัตว์
กูเลยไปนู่นเลย
กูรู้ว่ามันดูดูไบอ่ะแต่แบบ
อ่าอันนี้
แม่งแม่งหรูแม่ง
หาไม่เจอ
เจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก
หรูเกิน
แต่จำประเทศไม่ได้ครับ
เอ่อ
กูเพิ่งฟังมาเมื่อคืนก่อนด้วย
ไอ้นี่กัน
แล้วกูจำไม่ได้ แต่ใน
เซาเซาไทยแลนด์เซาไทยแลนด์
เออตอบเลย
อยู่แถวอเมริกาเม็กซิโก
คนบ้า
อะไรพวกนั้นน่ะมั้ง
เฮ้ยหลอก
<laughs>
ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนของ
เฮ้ย
มันหลุดอีกแล้ว
map อะรู้ว่าประเทศอะไรอะ
ปีบอมเบ
โอ้ไอ้เหี้ยอยู่ข้างบนนะ
โอ้ไม่ดูไอ้เหี้ยตอนแรกกูตอบแบบนั้นนะแม่งเฮ้ยจะแรงเลอ่ะ
จอร์แดนนะ
โอ้โหเราใส่
โอ้โหดีสิ
บอกแล้วเบื่อกู <chuckles> เบื่อกูอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปหรอก
ไอ้สัส
เอออยู่แถวนี้
อือ
โอ้พี่
เอ้ยไทยวะ
ไทย
ไหนๆก็ไหนๆทั่วทั่วไทยอะ
เฮ้ยถ้าเลือกไทยแบบนี้กูก็ชนะดิ
ไทยเมืองหลวงเปิดมาฟาร์มจระเข้ไอ้เหี้ย
โอ้โฮ ประเทศไทยชัด
เฮ้ยนบสี่ศูนย์หนึ่งสอง
ๆเออ
แล้วบ้านพี่ชายชัวร์เลย
จริงจริงจริงก็บ้านเดียวกับที่มึงอะ <chuckles> ใกล้ๆกัน
<laughs>
กรุงเทพอ่ะกูไม่ต้องกรุงเทพหรอกอ่ะ
เนี่ยบางพี คิดไม่ออกกูตอบบางพี
ต่างจังหวัดจ้า
กรุงเทพจริง
ไอ้เหี้ยกรุงเทพนะ
ๆแล้วถูกใกล้สุดด้วย
นนทบุรีอะสิ
โอ้เฮ้ยที่สามครับเอา
ที่ กูเลือกมั่วกูยัง
อย่างน้อยก็ได้แต้ม
ไอ้เหี้ยแล้วกูมั่ว
หอมซ่าอร่อยคุ้มแค่ สิบ บาท เหี้ย ซอยพงดวงอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
คงหลวง
เฮ้ย
ไปอีสานเลย
ระเบียบการจอดรถ <coughs> เฮ้ยโอ้โหยมาแล้วกูชนะแล้วจะบอกว่ามันมีเฉลยแล้วอะ
ไปอีสานเลย
จริง
บุรีรัมย์อะ
มันมีเฉลยจริง
ไม่รู้อะช่างมันเถอะ
ขออนุญาตอยู่ใกล้ ๆ นะครับ
พระประแดงอะ
โห
<chuckles> กูไม่เห็นจะเห็นเหี้ยเลย
นี่ไงพระประแดง
แต่กู
ไม่เห็นไอ้เหี้ยเลย
กูเห็นแต่ <chuckles> อร่อยซ่าสิบบาทกับกาแฟ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วไปบัง แล้วไปปรากฏทำไมนะ <chuckles>
โอ้โห
โอ้โห
เหี้ยโรงพยาบาลประสานมิตรไอ้
Araiwa เนี่ย
โอ้โฮโรงพยาบาลสรรพสามิต
สัส
ไอ
ไอ้
กรุงเทพแล้วล่ะตรงเนี้ย
เนี่ยไอตู่แม่งรู้
ไม่รู้อะสิ
อันนี้
มัน
อืม
มันเขียนว่า หลโยธิน
Waiting for pro player
เออมันบอกว่าโรงโรงพงพยาบาลประสาสามิตรเอ้ยตอบก่อน
สีเขียวอะสีเขียวกูนี่เลย
ปักเลยแบงคอกอ่ะเฮ้ย
Araiwa
โอ้โหเหี้ยพญาไทจริงด้วย
บอกแล้วกูไม่รู้
เกือบแล้วกูเกือบแล้ว
<coughs> กูจำได้ว่าอยู่แถวๆนั้น
ที่สองวะ
แต่กูจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหน
ที่ยากจัดแล้วกู
และอยู่ที่หนึ่งวะ
กูมั่วถูกอันนึง
ไปที่สามครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม
เฮ้ยคุ้นๆว่ะแถวนี้บนบนแน่นอนอะแถว E อะ แถว E แน่นอน โอ้โห
โอ้เฮ้ย
ไม่ใช่เหรอ
พิษณุโลก
หาดโคตรใกล้อะ
พิจิตรเฉย
โอ้โหที่ห้าเลยไอ้เหี้ย
<chuckles> หนึ่ง ลง ห้า
หนึ่งศูนย์
มึงรู้ป่ะเมื่อกี้ถนนไม่เขียนพอจอกูในหัวพิจิตรกูก็จิ้มพิจิตรไปไอเนี่ยสอขอกูส่งคาอะไรเงี้ยเจอกู
โอ้ เออเหมือนค่าเลยครับ
เฮ้ย
งั้น
เกียแม่งโปร
มึงไม่เห็นเหรอ
ได้กูตอบตามสงขลาน้อง สงขลาอยู่ไหนวะ
แต่มันมีมันมันมีด้วยที่กูตอบอะไรไม่รู้แม่งเป็นที่อะไรก็ไม่รู้ว่า
แย่นะสงขลาไม่เจอ
อ้าวหาเจอยังน้องพี่เจอแล้ว
เฮ้ยอ้าวเจอแล้ว
อยู่ข้างๆปัตตานีอ่ะ
ไม่บอก เฮ้ย
อ้าวไกลกว่าน้อง
ไอ้เหี้ยกูยังไกลกูยังไกลยังไกลไหวอะ เฮ้อที่ห้าเลยเหี้ย
เออ
ที่สี่เลย
แต่ฮาร์ด ฮาร์ดแม่ง hack ว่ะ
แท้จริง
ส่ง report ก่อน
<laughs> โอ้โหจริงจังเกินน้อง
<laughs>
รับซื้อน้ำมันพืชใช้แล้วหมูเป็ดไก่ในราคาสูงกากหมูกากไก่ปีเปล่า
อันนี้คือแบบ
เฮ้ยพงเพชร เราไม่ได้
เฮ้ย
ลด
ขายให้เขานะ
รถคอมเลย
ความเร็ว
เฮ้ยเขาบอกมีโซล่าเซลล์ด้วยเหรอไม่หมายความว่าไง
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย
เฮ้ยถ้าเขามีโซล่าเซลล์อาจจะมี perfect cell นะ
<laughs> ไม่น่ามีกูว่า
<laughs>
แม่ง
เฮ้ยกูลืมตอบโอ้โหเรียบร้อยเลย
เฮ้ยกูลืมตอบเหมือนกัน
สระบุรีวะ
เฮ้ยตอบสามคนเลยก็
โอ้แต้มห่าง
อยู่ ๆเต้มก็เด้ง
เฮ้ย
เฮ้ยยาย
เฮ้ยลุงลุง
ยกล้อเลย
เอาลุงลุง
ยกล้อเลย
เหี้ย สมุทรปราการอีกแล้วเหรอ
ลงกันสามล้อเลย
ยกล้อเลยครับ
ไอ้เหี้ย นี่มันบ้านเก่าฮาร์ดนี่หว่า ซอยเนี่ย
ไม่ใช่ดิ
แม็กก็ยังอยู่ไม่ใช่เหรอโตโยอะ
เออ
จริง คิดไม่ออกบอกสมุทรปราการครับ
จริงจริง
<laughs> สมุทรปราการนนหนึ่งน้อง
แม่ง มัวเลย
อืม <chuckles>
เฮ้ย
อ้าว
นครปฐม
นครปฐมอ่ะ
นครปฐม
<laughs> แล้วใครตอบสมุทรปราการตามวะ
กูกูก็เลย
เฮ้ยฮาร์ดที่สองวะ
เฮ้ย
แหมสมุทรปราการ
เฮ้ย Araiwa น่ะพอชอสีขาวอาชามาชัว
เฮ้ย
มึง
เออ
มึงเขียนให้ใครอ่านไว้แต่อ่านไม่ออก
อาชีวะไง
<laughs>
อ๋อ
อาซีอาชีวะ
อ่านออกได้ไงวะ
เหี้ยสภาพเอเลี่ยนแบบ สักร้อยปีมาดูอะเอ้ยเอาบอกมนุษย์มึงเขียนเหี้ย Araiwa <laughs>
เฮ้ย
อย่างงงอะ
ซิตี้ยูจิทาวเฮ้ยตอบก่อน
<chuckles> ทำไมชื่อมันดูบีบจังวะ
แม่งพระประแดงเว้ย
ไอ้เหี้ย สมุทรสาคร แล้วกูไปอย่างไกล
สมุทรสาคร
ไปไหน
เฮ้ย
กูไม่ไกลมากแปด
Holy shit
อันดับสี่มาไม่ไม่ลังท้ายครับพี่
กิโล